titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในขณะที่เข้าร่วมกิจกรรมโปรโมทภาพยนตร์ เรื่องนิรนาม ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ผู้กำกับเฉิงเอ๋อได้ถูกแฟนๆถามถึงการเตรียมงานชิ้นต่อไปของเขา ผู้กำกับเฉิงเอ๋อได้เน้นย้ำว่า หวังอี้ป๋อกำลังจะร่วมงานกับเขาเป็นครั้งที่สองสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Mermaid หรือนางเงือก ในความเป็นจริง ในวันที่ 2 ของปีใหม่ทางจันทรคติ ผู้กำกับเฉิงเอ๋อได้แจ้งให้แฟนๆทราบ ผ่านแพลตฟอร์มสื่ออย่างเป็นทางการของนิรนามว่า เขาจะยังคงร่วมมือกับหวังอี้ป๋อในการถ่ายทำภาพยนตร์วรรณกรรมเรื่อง Mermaid และโปรดิวเซอร์ยังคงเป็นคุณอีตง หรือปอนาพิกเจอร์ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ถึง 2 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ ทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อได้รับการยืนยันจากผู้กำกับเฉิงเอ๋อแล้ว มิฉะนั้นจะไม่มีการร่วมมือเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอนค่ะ ประการที่สองแม้ว่าผู้กำกับเฉิงเอ๋อจะเน้นคุณลักษณะทางวรรณกรรม และศิลปะที่ชัดเจน แต่เขาก็มีมูลค่าทางการค้าที่น่าทึ่งอย่างมากค่ะ ภาพยนตร์วรรณกรรมและศิลปะของเขา ยังคงสามารถประสบความสำเร็จในบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างสูง และนายทุนทางด้านภาพยนตร์ก็ได้ร่วมมือกับผู้กำกับเฉิงเอ๋อหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นเป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งของเขาอีกด้วย เกี่ยวกับทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อในภาพยนตร์เรื่องนิรนามนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ หวังอี้ป๋อเป็นนักแสดงหนุ่มที่มีทักษะการแสดงที่ดี ประการที่สองมันเป็นลักษณะส่วนตัวของหวังอี้ป๋อในการแสดง ซึ่งได้สอดคล้องกับอารมณ์ทางศิลปะ และสุนทรียะของภาพยนตร์ที่กำกับโดยผู้กำกับเฉิงเอ๋อ โดยทั่วไปแล้ว หวังอี้ป๋อมีลักษณะที่ดูเงียบขรึม เย็นชาแต่ก็สดใส และในการแสดงของเขาในภาพยนตร์หลายเรื่อง ที่กำกับโดยผู้กำกับเฉิงเอ๋อ ก็มีความรู้สึกเงียบขรึม และเย็นชาเช่นนี้เหมือนกัน อารมณ์แบบนี้เป็นเงื่อนไขของการเตรียมตัวที่สำคัญสำหรับนักแสดง ในการตระหนักถึงทักษะการแสดงในระดับภาพยนตร์ วรรณกรรม ในงานวรรณกรรมและศิลปะ ว่ากันว่า ความเงียบขรึมเป็นอารมณ์ของความคิดชนิดหนึ่ง ผู้กำกับคิดถึงชีวิตและสังคมผ่านผลงานของเขา ในขณะที่นักแสดงนำเสนอตัวละคร และช่วงเวลาของพวกเขาผ่านความเงียบขรึม ความร่วมมือของหวังอี้ป๋อและผู้กำกับเฉิงเอ๋อเป็นเหมือนพันธมิตรที่แข็งแกร่งในระดับวรรณกรรม ว่ากันว่าหวังอี้ป๋อมีแนวโน้มที่จะคว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์ จากการร่วมงานกับผู้กำกับเฉิงเอ๋อซึ่งมันเป็นเรื่องของเวลา เรื่องราวของการทำงานร่วมกันครั้งที่สองของผู้กำกับเฉิงเอ๋อกับภาพยนตร์เรื่อง Mermaid ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อคืออะไร ในกิจกรรมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนิรนาม ผู้กำกับเฉิงเอ๋อไม่ได้แนะนำ Mermaid มากนัก ในบางแพลตฟอร์ม ข้อมูลภาพยนตร์เรื่อง Mermaid ได้รับการยืนยันเฉพาะบทบาทของหวังอี้ป๋อและหวังชวนจุนเท่านั้น และเนื้อหาอื่นๆ เช่น เนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ อย่างไรก็ตาม ผู้กำกับเฉิงเอ๋อก็ได้ตีพิมพ์เรื่องสั้นเรื่อง Mermaid ไว้ ในนวนิยายเรื่อง The Mermaid นางเอกเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในซูโจว เธอมีการศึกษาแค่มัธยมต้น และไม่สามารถหางานที่ดีได้ ในช่วงแรก เธอทำได้เพียงยืนข้างถนน และโพสต์โฆษณาเล็กๆ ต่อมาเธอคนนี้ก็ได้งานทำในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใกล้กับปักกิ่งวอล์กเกอร์สเตเดียม และเธอต้องแสดงเป็นนางเงือกว่ายอยู่ในน้ำ งานนี้เป็นแบบจ่ายต่อครั้งสำหรับการใช้งาน ทุกครั้งที่คุณลงไปในน้ำจะใช้เวลา 30 นาที และเขาก็จะได้รับเงิน 35 หยวน ภายใต้สถานการณ์ปกติ นางเอกสามารถลงไปในน้ำได้ 3 ครั้งต่อวัน และมีรายได้มากกว่า 100 หยวน อย่างไรก็ตาม เมื่อต้องเดินทาง นางเอกก็พบกับปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน เริ่มออกจากบ้านของเธอในซูโจว นั่งรถบัส 3 ชั่วโมง จากนั้นเข้าสถานีขนส่งในปักกิ่ง และเดินต่ออีก 30 นาที เพื่อเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ซึ่งหมายความว่าเด็กผู้หญิงซูโจวคนนี้ต้องใช้เวลาเดินทางถึง 6 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อนางเอกและพระเอกได้มาพบกัน พวกเขาก็ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาการเดินทาง โดยหวังว่าเธอจะได้ที่พักที่ใกล้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ พระเอกอาจเป็นตัวละครที่รับบทโดยหวังอี้ป๋อ ในภาพยนตร์เรื่อง The Mermaid เขาเป็นชาวปักกิ่งโดยกำเนิด เขามีด้านดีของความเป็นมนุษย์ และแน่นอนว่าหวังชวนจุนน่าจะแสดงเป็นเพื่อนของพระเอก พวกเขาทั้งสองมีจุดตัดกันมากมายในนวนิยายเรื่องนี้ และพวกเขาต้องการทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยให้เด็กสาวซูโจวคนนี้ได้เช่าบ้านในหมู่บ้านในเมืองปักกิ่งได้ และหวังว่าจะเริ่มเช่าบ้านได้ เป็นเวลาครึ่งปี นางเอกเริ่มมีถุงตามตัวและหน้า เพราะลงน้ำบ่อย การแต่งตัวเป็นนางเงือกในตู้ปลาขนาดใหญ่ ต้องเปลือยหลัง กระเป๋าบนตัวของนางเอกน่าจะทำให้เกิดประสบการณ์ทางสายตาที่ไม่ดีสำหรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นนางเอกจึงไม่สามารถลงไปในน้ำได้อีกต่อไป และทำได้เพียงรอให้อาการของเธอดีขึ้น ก่อนที่เธอจะสามารถแสดงความสามารถได้อีกครั้ง หญิงสาวที่ทำงานกับนางเอกก็ได้ย้ายไปที่ไนท์คลับ ซึ่งเธอแสดงในตู้ปลาขนาดใหญ่ จากนวนิยายของผู้กำกับเฉิงเอ๋อ เรื่องนางเงือก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการดื่มกินเที่ยวของหนุ่มสาว ภายใต้ฉากหลังของมหานคร โดยเฉพาะประเด็นของความเหงา และการเดินทางภายใต้ฉากหลังของมหานคร ความเหงาอยู่ในระดับของจิตวิญญาณสำหรับการเดินทางที่นานมากเกินไป ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ สื่ออย่างเป็นทางการที่มีชื่อเสียงอย่าง CCTV ได้เผยแพร่บทความชื่อ ผู้ไม่รู้หนังสืออย่างสิ้นหวัง แสดงได้ดีหรือไม่ ในบัญชีส่วนตัวของพวกเขา ซึ่งทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ต ในตอนต้นของบทความ CCTV ได้โจมตีตลาดภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปี 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป โดยกล่าวว่า ภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องนี้ได้ให้กำเนิดมีม ซึ่งก็คือ คนไม่รู้หนังสืออย่างสิ้นหวัง ต่อมา CCTV ก็ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ รายการโรดโชว์ของภาพยนตร์ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ โดยกล่าวถึงนักแสดงนำถูกถามโดยผู้ชม เกี่ยวกับการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับงานและบทบาท นี่เป็นคำถามที่ปกติและพบได้บ่อย แต่คำตอบของนักแสดงนำนั้นน่าประหลาดใจมากจริงๆ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร และเมื่อนักข่าวถามเขาว่าเขาชอบเล่มไหน หรือได้ความรู้อะไรมาบ้างจากหนังสือเหล่านั้น พระเอกก็น่าเสียอีกครั้ง แถมยังตอบว่าเขาไม่รู้ CCTV กล่าวว่า นักแสดงที่ไม่รู้หนังสือไม่เชื่อมโยงกับคุณวุฒิทางการศึกษา แต่เป็นนักแสดงที่มีวัฒนธรรมต่ำและหัวว่างเปล่า พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะเข้าใจบท และไม่สามารถเข้าใจตัวละครได้ ปกติจะมองไม่ชัดบนหน้าจอ เวลาจะคุยกับเขา เรื่องบทและตัวละคร ภาษาของอีกฝ่ายก็น่าอาย เหล่าดาราที่เรียกตัวเองว่านักแสดง ไม่รู้แม้แต่คำถามเช่น นักแสดงคืออะไร พวกเขาไม่มีทางตอบได้ จะเห็นได้ว่า CCTV ไม่ให้การสนับสนุนนักแสดงที่ไม่รู้หนังสือ และคำพูดที่ใช้ในบทความนี้ ก็ดูใจร้ายมากๆอีกด้วย อันที่จริงเราไม่ค่อยได้เห็นคนในวงการบันเทิงถูกวิจารณ์จากสื่ออย่างเป็นทางการมากนัก ดังนั้น ชาวเน็ตจำนวนมากจึงสงสัยว่า ตัวตนของดาราที่ถูกโจมตีเป็นนักแสดงประเภทใด มันกระตุ้นอะไรเกี่ยวกับสื่ออย่างเป็นทางการ ในบทความของ cctv.com แม้ว่าชื่อของบุคคลดังกล่าว จะไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาโดยตรง แม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าเป็นหวังอี้ป๋อ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเป็นเขา และก็มีบางสถานที่ที่มีการกล่าวถึงชื่อของบุคคลดังกล่าว เกือบทั้งหมด คลิปสัมภาษณ์ของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่กล่าวถึงในตอนต้น ก็คือ บทสัมภาษณ์ในภาพยนตร์ฮิตเรื่องนิรนาม ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ดาราที่ถูกสัมภาษณ์จากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ หวังอี้ป๋อ และเกี่ยวข้องกับบทสัมภาษณ์ของหวังอี้ป๋อ หลังจากดูวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ชาวเน็ตจำนวนมากก็รู้สึกผิดหวังกับการตอบคำถามของหวังอี้ป๋อ แต่แฟนๆของหวังอี้ป๋อรู้สึกว่า มีคนจงใจสร้างวิดีโอที่ไม่เกี่ยวกับบริบททำให้หวังอี้ป๋อดูไม่ดี ดังนั้นในท้ายที่สุด เรื่องนี้ก็เงียบหายไปอย่างอธิบายไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้มีการเยี่ยมชมเรื่องราวการสัมภาษณ์ของหวังอี้ป๋ออีกครั้งจาก CCTV สิ่งที่หวังอี้ป๋อพูดในโรดโชว์ของนิรนามนั้น ถูกบันทึกอย่างชัดเจนในวิดีโอ และในคราวนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับช่อง CCTV แฟนๆของหวังอี้ป๋อก็พูดไม่ออก แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ว่ากันว่านอกเหนือจากการสัมภาษณ์ของหวังอี้ป๋อ ซึ่งเป็นความหมายแฝงแล้ว CCTV ยังได้ลบเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อออกจากบัญชีส่วนตัวของเขาอีกด้วย ก่อนหน้านี้ CCTV ยังได้โปรโมทข่าวที่เกี่ยวข้องกับหวังอี้ป๋อและนิรนาม แต่ตอนนี้มีข่าวว่าไม่พบแม้แต่คำเดียว ตราบใดที่พิมพ์ชื่อสามคำว่าหวังอี้ป๋อ ก็จะไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ คือพี่ปันเองก็พยายามนั่งอ่านวนไปวนมาหลายรอบ ว่าทำไมเรื่องราวถึงบานปลายไปขนาดนี้ อันที่จริง หวังอี้ป๋อโดนโจมตีอย่างหนักในหัวข้อ หวังอี้ป๋อไม่รู้หนังสือ หลังจากเดินสายโรดโชว์ และหลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็เงียบหายไป แต่จู่ๆสื่ออย่างเป็นทางการของช่อง CCTV และสองสื่อใหญ่อย่าง Learning Strong G และจื่อกวงพาวิเลียน รวมถึงสื่ออื่นๆอีกหลายสื่อ ก็ได้ออกมาโพสต์บทความเดียวกัน ตามข่าวของชาวเน็ต ว่ากันว่าจุดประสงค์พื้นฐานของพวกเขาก็คือ การแก้ไขการไม่รู้หนังสือของนักแสดงในวงการบันเทิง เนื่องจากมีดาราหลายคนที่ไม่รู้หนังสือ และหวังอี้ป๋อกลายเป็นหุ่นเชิด พูดง่ายๆก็คือเชือดไก่ให้ลิงดู อย่างไรก็ตาม พี่ปันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น และขอให้ความดีของหวังอี้ป๋อชนะทุกสิ่ง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ